เอ่อ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งขับรถมาเฮ็ดงานนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าทำงานมีเวลาอยู่สามนาที ผมก็อยากจะ เว้าถึงความรู้สึกฉุกคิดจากการที่ขับรถมาเมื่อกี้นะ มันมีความรู้สึกหนึ่งๆนิดๆเข้ามาแหละ อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่า เอ่อ ผ่านมาเห็นน้ำขังไร่นาแล้วก็มีคนเริ่มไถเริ่มขุดนานะ นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ถึงเดือนนะร้อนแทบเป็นแทบตายแทบตับแตกโคตรทรมานเลยนะครับ ย้อนกลับไปจากหน้านี้อีกสองเดือนหนาวอ่ะ เออ บางมื้อหนาวจนแบบทรมานอ่ะ อืม จริง จริง ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากครับ ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วก็วนไปเร็วมาก จนมาฮอดมื้อนี้มื้อฝนตก มื้อคืนก็ฝนตกแหละ มันก็เลยขับรถมาเห็นบรรยากาศระหว่างทางมันให้ผมได้ได้คิดว่า เออ ทุกอย่างมันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ มันไม่มีอะไรอยู่กับเราได้นานมากเลยนะ แล้วจะหนาวก็แป๊บ ร้อนก็แป๊บ แล้วก็มาฝนนะครับ แล้วก็อาจจะไปร้อนอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ มันไม่มีอะไรจีรังและยั่งยืนก็เหมือนกับตัวเราละมั้งนะ ไม่มั้งแหละ จริงเลยครับ เหมือนกับตัวเราครับ เมื่อจะว่าถูกสุข ทุกข์เศร้า ผมก็ว่าไม่มีอะไรที่มันอยู่กับเราได้ยั่งยืนหรอกครับ ความทุกข์เข้ามามันก็หายไปแหละ ความสุขเข้ามามันก็ผ่านไป เพียงแค่เราจะทำยังไงล่ะครับ ให้ให้เราอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ เราจะทำยังไงให้เราอยู่กับความทุกข์ได้ เราจะทำยังไงให้เราอยู่กับความสุขแล้วก็มีความสุขได้ นะฮะ เราต้อง แล้วสิ่งเหล่านี้ผ่านไปแล้วสิ่งอื่นเข้ามาความทุกข์เข้ามาความสุขเข้ามาเราจะปรับตัวอยู่กับมันยังไง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ ผมว่า สิ่งที่สำคัญของชีวิตคนเรานั้นคือการปรับตัวอย่างมากครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ สุดท้ายจริงๆนะสิ่งหนึ่งที่ผมคิดอยู่ในใจเสมอว่า คนเราทุกคนเนี่ยไม่ยอมตาย ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองตายทุกคนนะฮะจะเรียนรู้และจะสู้จะปรับตัวเอายังไงก็ได้ให้ตัวเองรอดกับภาวะต่างๆเหล่านั้น ไม่มีใครยอมตาย จริงๆผมเชื่อว่า สิ่งที่สำคัญก็คือการปรับตัวของทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์ในการปรับตัวอยู่แล้ว ทุกเศร้าสุขผมเชื่อว่าทุกคนรับมือแล้วก็สู้มันไปได้ครับ